รักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามนะชอบงับคุณส่วนผมนะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
เธอจะเป็นฉลามฉันจะเป็นทะเลเธอจะอยากโดนเปให้เธอเซฉลามและถ้าอยากมีรักเธอก็ต้องมาทักอย่าเป็นคืนมาซัดเธอที่ริมชายหาดโอ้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 เธออันตรายฉันจะคอยดูแลไม่เธอต้องอับอายนั่งรอแต่เธออยู่ที่ริมหาดทรายเธอจะอยากได้บ้านฉันก็พร้อมจะจ่ายฉันไม่รู้หรอกนะเธอลงทะเลนะเธอฉันก็โอเคแต่ say ว่า yes ก็แค่เปล่า ฉันไม่ใส่หรอกนะกางเกงนะเธอฉันพร้อมจะไปแต่ว่าฉันก็ทำเธอออกข่าวโอเคนั่นมันฉลามและฉันก็ว่าโอ้ยพูดมาอีกสามกินใจไม่กินหูฉลามอยากจะขอเรียกแกพี่บอลเป้ได้เปล่า
ฉลามนะชอบงับคุณส่วนผมนะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามนะชอบงับคุณส่วนผมนะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามนะชอบงับคุณส่วนผมนะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามนะชอบงับคุณส่วนผมนะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันคล้ายวันเกิดเพื่อนดิฉัน อ้าว เกี่ยวอะไรก่อน ก็ทุกคนวันที่22ดูสำคัญ
เหรอฮะ
อ้าว
แต่วันนี้ big event มากมายจริงอืม
ก็ใช่ไงจะอยู่ที่ว่าใครจะสำคัญเรื่องไหนป่ะ
ใช่ใช่ใช่
บางคนสำคัญเรื่องการเมืองว่าอ่ะ วันนี้ทักษิณกลับบ้าน
อือฮึ
บางคนสำคัญเรื่องเราจะได้นายกคนที่30หรือเปล่า
อืม
บางคนลุ้นว่าสุเทพเทือกสุบรรณจะมีความผิดหรือไม่
อือฮึ
ในกรณีของเขาเรียกอะไรนะโรงพัก
อ่ะ
แต่สำหรับบางคนมันเป็นวันสำคัญของเขาเพราะเป็นวันที่แม่เขาแลกกับความเจ็บปวด
อืม
ให้เขาเกิดมาป่ะ
อืมถูกต้อง
อ่ะถูกป่ะมันจะบอกว่าวันของคนอื่นไม่สำคัญไม่ได้ป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
ทุกคนมีความสำคัญหมดถูกไหมคะ
ถูก
<coughs> กระทั่งเราสำหรับบางคนวันนี้อาจจะเป็นวันที่พิชงานเป็นวันที่ชี้ชะตาว่าเฮ้ยเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
อือฮึ อืม
กับใครสักคนหนึ่งในชีวิตป่ะพี่กวง
อ่าใช่ใช่
เฮ้ยมันเป็นไปได้จริงๆค่ะคุณผู้ฟังในวันแต่ละคนเราอย่าไปบอกว่าวันของเธอมันช่างเล็กเหลือเกิน
อืม
วันของฉันมันใหญ่กว่าเฮ้ยพูดผิดใจกันนิดเดียวตอนนี้นี่มีปัญหาได้ง่ายๆนะคุณผู้ฟัง
ถูกครับ
นะคะเหมือนกับถ้าคุณผู้ฟังขอเพลงแล้วอ้อมแบบเปิดไม่ทันน่ะ
อืม
โหเกลียดพี่คนนี้มาก
อืม
จะร้องไห้ถูกไหมกวง
<chuckles> ถูกครับ
มันไม่ถามว่าวันหนึ่งเพลงมันขึ้นมากี่เพลงพี่กวง
โอ้โหเยอะนับไม่ถ้วน
อย่าให้คุยเห็นน้องอย่างนี้นะ
อืม ครับ
คนขอเพลงเขามันดกมากเลยนะใช่ไหมพี่กวง
ครับถูกต้อง
และไม่ได้มีเฉพาะเพลงบิลกินเพลงเฮีย
อืม
หรือเพลงน้องนนท์หรือเพลงน้องอิง
อืม
หรืออะไรไม่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ยาวไปถึงยุคนั้นน่ะอีกนิดเดียวจะทะลุไปสุนทราภรณ์แล้วนะ
อืม
ใช่ป่ะ
ถูก
ขอกันไปถึงไหนนะเวลาที่ไปตรงสุดตรงนั้นนะ
อืม
เราไม่นับพี่เบิร์ตนะ
อืม
อันนี้เป็นบุคคลที่ เก็บพี่เขาไว้
อืม
เขาอยู่มานาน
ใช่ครับ
ยาวตั้งแต่ปลายนิ้วมือด้านซ้ายจนสุดนิ้วมือข้างขวา
ถูกถูก
ทะลุไปถึงเวลาคนขออีกนิดเดียวจะพี่ตู่นันทิดาละ
แต่เรามีอัศนีวสันต์ขอมาเป็นระยะ
เป็นระยะระยะ
อืม
แล้วก็จะมี นานๆจะมีนูโวโผล่มาแต่มีอีแมวอะไรเงี้ยมีไปยัน80
มีพี่แมวมี อืม
90นะ
ใช่ครับ
เอาจริงจนบางทีก็นึกว่าเอ๊ะนี่จัดกรีนเวฟหรือเปล่าวะแต่ก็เข้าใจว่าบางคนโตมากับเพลงเก่า
อืม ใช่ครับ
ฟังคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอามาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะคุณฟังเวลาขอเพลงใจเย็นกับทางนี้นิดนึงทางนี้พยายามอยู่แล้วก็เปิดใจกว้างๆฟังเพลงให้ดูวัยรุ่นบ้างและฟังเพลงให้ดูแบบ
เออ
พี่ๆเขาฟังกันบ้างมันจะสนุกดีนะคะเหมือนวันนี้เราเริ่มต้นกับเธอคือกาแฟในตอนเช้า No one else นะคะช่างมันกับค็อกเทลค่ะและใครจะไปนึกค็อกเทลจะต่อกับ Proxy พี่กวง
อืม
ตอนจังหวะที่ต่อถ้าพี่กวงไม่ดูชื่อเพลงคุณผู้ฟังจะรู้ไหมว่าเขาคือ เราร้องค็อกเทลมาจนจบเพลง
ถูกถูกถูก
แต่เราไม่นึกว่าอันที่จะขึ้นมาคือ Proxy ป่ะถามจริง
ใช่เพราะ intro เขา90สุดๆอือฮึ
ถูกป่ะคุณก็ไม่นึกถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
ว่าดิฉันจะตอบแบบนี้ถูกไหม
อือฮึ
แต่แล้วดิฉันก็ตอบมันแบบนี้ดิฉันก็มีความสุขกับการตอบมันเหลือเกิน
อืม
happy ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเปิดแล้วไม่ได้ยินว่ะเราจะคิวอะไรให้คุณผู้ฟังฟังอยู่ เราเปิดไม่ได้ใช่ปะ
เปิดได้เปิดได้ครับ
เราจะเปิดให้คุณผู้ฟังฟังจังหวะที่มันต่อกันว่าแบบตอน
พี่เอาแค่อันนี้ก็ได้ครับ
เอาแค่เนี้ยแล้วเอาไมค์ไหนขึ้น
อันเอาแค่ intro ครับ
เอาแค่ intro ระหว่างต่อเนี่ยคุณผู้ฟังตอนเนี้ยสมมติมันเปิดเงี้ยมันไม่ออกพี่กุ้ง
อ๋อเดี๋ยวนี้พี่อ้อมทำอะไรอ่ะ
อ้อมจะเปิดอันนี้กันเก่าที่เล่นไปแล้ว
หมายถึงว่าโอ้โห
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
คือแล้วบางทีจะไม่นึกใช่ป่ะว่าแบบเฮ้ย
อือฮึ
Proxy เขาจะมาอยู่กับพี่ค็อกเทลป่ะ
อือฮึ
เอาบางทีใช่ไหมแต่มันสนุกอยู่ตรงนี้แหละว่าคุณผู้ฟังจะขออะไรก็ตามแล้วเราเอามันมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มาต่อที่กระทันหัน
ครับ อือฮึ
แล้วมาที่เหมือนเคยอ่ะแต่เป็นเวอร์ชันล่าสุดอ่ะ
อือฮึ
Long Live Love ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมาปิดท้ายที่ฉลามชอบงับคุณเราก็อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังฟังเพลงไปด้วยกันเรื่อยๆแล้วก็อะไรที่เบาได้ก็เบาป่ะพี่กง
ถูกต้อง
เพราะวันนี้วันมันหลายคนสำหรับวันนี้ก็หลายคนก็จะหนัก
<chuckles>
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะหนักอยู่ไม่คุยกับเพื่อนเลยว่า ถามกันตรงๆอ่ะคุ้มเหรอวะ ถามอย่างนี้เลยนะคุ้มเหรอวะที่เพื่อนบางคนแบบคุยกันไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
ต้องแยกกลุ่มซับย่อยย่อยย่อยคุ้มเหรอวะ
โดยเรื่องความเห็นต่าง
ใช่คุ้มเหรอวะเป็นเพื่อนกันมากี่ปีสำหรับบางคนบอกคุ้มอ้อไม่ติด
อือฮึ ครับ อืม
บางคนก็บอกไม่คุ้ม
อืม
บางคนก็บอกพยายามอยู่ที่จะประสานกันไป
อือฮึ
เพราะว่าทุกวันนี้บางทีเห็นต่างกันเรื่องเดียวคุณผู้ฟัง ที่สะสมความเอ็นดูรักใคร่กันมา
อือฮึ
จบกันหมดเลยป่ะเพราะว่าเห็นจากข่าวหนึ่งอะคุณผู้ฟัง มันมีข่าวที่แบบเฮ้ยไรวะอะ อ้อมแบบกวงเจอพาดหัวข่าวแบบนี้จะอึ้งไหมมีคนพาดหัวข่าวไว้ใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของ คุณผู้ฟังเพื่อนบ้านทะเลาะกันเรื่อง
อือฮึ
สุนัข คุณฟังมีสิทธิ์แย่ถูกไหมเพื่อนบ้านทะเลาะกันเรื่องสุนัขมันมีโอกาสอยู่แล้วป่ะคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอ่ะ
โอ้ประจำใช่ครับ
แต่มันจะทะเลาะกันด่ากันฟ้องกันถูกไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเพราะสุนัขมันกัดกันคุณผู้ฟัง
อืมอืม
สุนัขกัดกันเสร็จเจ้าของเลยมาทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
อืม อือฮึ
สุดท้ายยิงกัน
อืม
เสียชีวิตไปหนึ่ง
อืม
บาดเจ็บไปหนึ่ง
อีกหนึ่งอืม
และหลบหนีสาเหตุที่เขาทะเลาะกันคือสุนัขทะเลาะกันจริงๆคุณผู้ฟัง
ใช่หมากัดกันนั่นแหละอืม
หมาฟัดกันมันเป็นเรื่องปกติถ้าปล่อยหมาออกจากบ้านอ่ะ
ถูกครับ
คล้ายๆเราปล่อยหมาออกจากปากเราอ่ะ
อือฮึ
ถูกป่ะ
ถูกครับ
หมาเราก็จะชนกับหมากวง
ถูก
และเราก็จะทะเลาะกัน
ถูก
ถูกป่ะ
ถูกครับ
ไม่ใครก็ใครเกลียดกันแต่อันนี้หมามันไปเจอกันนอกบ้าน
ถูก อืม
มันก็ฟัดกันทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนก็ต้องเจรจากันเกี่ยวกับเรื่องของน้องหมาของตัวเอง
อืม ครับ
แต่ขั้นตอนของเจรจาเนี่ย
อืม
มันไปข้ามไปที่ เขาเรียกว่าสรีระร่างกาย
อืม
ไป คงโมโหคุมอารม
ก็เลยด่ากันนั่นแหละอืม
ณ์ไม่ได้ไอ้ด่ายังไม่เท่าไหร่แต่ไปบอกว่าเรียกเพื่อนว่าอะไรนะ
อืม ใช่ไอ้เป๋ อืม
นั่นเป็นสรีระของเขาแล้วคุณไปพูดกับเขาอย่างนั้น
อืม
ฉันใดฉันนั้นบางทีก็มันก็มีเรื่องหมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วมาต่อเรื่องนี้อีก
อืม
ยิงค่ะคุณผู้ฟัง
อืม
ตอนนี้มันผิดใจกัน หรือปัญหามันคือผิดใจกันหรือปัญหาคือปืนหาง่าย เอางี้ปัญหาคืออะไรปืนหาง่ายหรือผิดใจกัน
ผิดใจกันผมว่ามันก็มีอะข้างบ้านยิ่งถ้ามีการอย่างเงี้ยมันก็กระทบกระทั่งบ้านรั้วติดกันอะนะ มันก็อาจจะมีอะไรที่แบบว่า
ในขณะที่บางคนก็บอกว่าถ้าได้เพื่อนบ้านดีชีวิตโคตรดีเลยอะ
ถูกเหมือนถูกหวยยิ่งกว่าถูกหวย
ใช่ป่ะเฝ้าบ้านให้ดูบ้านให้ใครจะมาทำอะไรรับของรับส่งเป็นอะไรก็ตะโกนเรียกกัน
ใช่ครับ เออ ใช่ๆ ใช่
ประหนึ่งญาติอะไม่ได้เกิดมาด้วยกันก็ประหนึ่งญาติกันอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ใช่ครับ
ถ้าใครได้แบบนั้นจงภูมิใจและดูแลเขา
ใช่
ประหนึ่งญาติคนหนึ่ง
ถูกต้อง
ถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
หายากนะคะ
หายากจริง
ในขณะเดียวกันมันก็ พอเราอ่านข่าวนี้มันเหมือนตลกนะคุณฟังแต่มันน่ากลัวนะ
ๆอืม
เราไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เราเลี้ยงว่าน่ารักของเราอ่ะมันจะไปทำร้ายกัน
อืม ถูก
และมันนำพามาซึ่งอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็บางทีเราอาจจะคิดแค่หมาเองตัวเดียวจะไปเอาอะไรกับมันแต่เราไม่รู้บางทีไปเล่นบ้านเขาจนเขาก็เหนื่อยอ่ะ
ครับ มี อืม ใช่ น่ารักของเราอาจจะไม่เท่ากับน่ารักของคนอื่นเขาอืม
น่ารักเขา นะคะก็ระมัดระวังกันไว้นิดและช่วงนี้คนก็รู้สึกจะหัวร้อนด้วย ดูเรื่องเรื่องเดียวกันคิดไปร้อยแบบแปดแบบเลย
จริง จริง
นะคะหัวให้มันร่มๆหน่อยเพราะว่าถามว่าพูดได้นะบางเรื่องนี่ก็ร้อนเหมือนกันถูกป่ะพี่กุ้ง
จริงครับ
เราไม่สามารถจะเย็นได้ทุกเรื่องแต่พยายามเตือนกันถ้ามีเพื่อนก็เตือนกันนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นอะไรอะไรที่วันนี้
ใช่ๆ
ทำใจร่มๆกับหลายสิ่งหลายอย่างหนึ่งสิ่งแน่นอนค่ะ หนึ่งคนชอบ
อือฮึ
หนึ่งคนไม่ชอบ
ครับ
และอีกหนึ่งคนอาจจะหึอะไรนะ และอีกหนึ่งคนอาจจะก็ตามนั้นมีความหลากหลายเราบังคับใครให้เห็นเหมือนเราไม่ได้แต่ท้ายที่สุด ชอบนั้นคือถูกใจ
อือฮึ
ไม่ชอบคือไม่ถูกใจแต่ถ้ามองทะลุถึงความถูกต้องแยกกันได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
EFM Shock News.
พิธีกรดังรับแล้ว ซื้อกินจริง เหตุเพราะทำกับข้าวไม่เป็น
EFM Shock News. ร่วมอารมณ์ดีโดย สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณเพื่อสังคม เพื่อคนไทยทุกคน
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
BBLAM แนะนำหุ้นไทย 2 สไตล์พร้อมรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี สไตล์แรกเน้นกระจายลงทุนหุ้นไทยคุณภาพดีกับ BE RMF และ BEQ SSF อีกสไตล์แบบเน้นๆ กับหุ้น 10 ตัวเด่นที่จะมากับ B Top 10 RMF ลงทุนง่ายผ่าน mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ หรือ BF Fund Trading จาก BBLAM โทร 026746488 กด 8 หรือตัวแทนขายที่ได้รับการแต่งตั้งกองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
บีเวียดนามจาก BBLAM ทยอยสะสมหุ้นเวียดนามพร้อมทะยานขึ้นเมื่อโอกาสมาถึง พิเศษวันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้ไม่เก็บค่าธรรมเนียมการขาย ลงทุนง่ายผ่าน mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ หรือ BF Fund Trading จาก BBLAM สำหรับกองทุนลดหย่อนภาษีเลือก B เวียดนาม RMF และ B เวียดนาม SSF สำหรับลงทุนผ่านช่องทางธนาคารกรุงเทพสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพได้ สอบถามโทร 026746488 กด 8 หรือตัวแทนขายที่ได้รับการแต่งตั้งกองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
Ken by MEA ทีมที่ปรึกษาและให้บริการด้านไฟฟ้าแบบมืออาชีพ ออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ติดต่อรับบริการ MEA Call Center 1130 สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ Ken by MEA จากการไฟฟ้านครหลวง
ไม่ว่าจะเจออะไรที่หนักแค่ไหนก็เบาสบาย เพราะ Sabina Happy Bra Bralette ชุดชั้นในที่ให้สัมผัสเบาสบาย แบบไร้โครง ยืดหยุ่นดี จะคับไหนก็ happy Sabina Happy Bra Bralette 6 ชิ้นจากราคา 4,320 เหลือเพียง 1,390 บาท และลูกค้าที่ซื้อ Sabrina จาก O Shopping ซื้อ Sabrina Seamless Panty 4 ชิ้นได้เพียง 300 บาทเท่านั้น สั่งซื้อความสบาย โทร 028179998 Line OA @atimeshop EFM Fandom Live
สวัสดีครับบุญนพนาครับ
เปวรุณครับผม
เย้ สวัสดีค่ะ มาเล่นเกมกันดีกว่า ชื่อเกมร้องยับสนั่นห้อง มีความยับมาให้ มีอยู่6ยับจะให้ร้องเพลงให้กับอีกคนหนึ่งกำหนดสถานการณ์ให้ในแต่ละโจทย์เพลง
เพลงสุดท้าย
ครับ ให้ร้องในเวอร์ชันอ้อนอีกคน
ไม่รู้จัก มันร้องยังไงอะ
ร้องแบบไม่รู้เนี่ยแหละกันเตรียมร้อง
เสียงนกกลงหัวจกมันเรียกจอกกุ้ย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 จอกจอกกุ้ยกรุกริกแตกกว่าแกรก
รุนหมดแล้ว
ฟินกันได้ทุกด้อมกับ EFM Fandom Live เปิดด้อมทุกคืนวันพฤหัส2ทุ่มครึ่งถึง4ทุ่ม ที่นี่ EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ร่วมส่งความฟินโดย โยเกิร์ตดัชชี่ดีต่อลำไส้แล้วก็ดีต่อใจ ช่วยกินดัชชี่ทุกวันได้ไหม อย่าปล่อยให้ลำไส้ขอร้อง และหุ้นเอเชีย จีน อาเซียนเวียดนาม สปอตไลท์ลงทุนกับ BBLAM Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
ไม่มีเงินไว้พร้อมเปย์มีแต่เสน่ห์ไว้ป้ายเธอ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ